การลงทุนในหุ้นปันผลสามารถขายหุ้นออกมาได้ไหม ขายได้ครับทุกคน ทุกคนครับ ราคาของหุ้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่แบบนี้ตลอดเวลา มันอาจจะมีการต่ำและมีการสูงขึ้นก็ได้ และถ้าเกิดว่าราคาในตลาดหุ้นเนี่ยสูงเกินกว่ามูลค่าที่แท้จริง เราก็สามารถขายได้ เราขายตรงนี้เพื่อเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในหุ้นตัวอื่นก็ได้นะครับ และเช่นเดียวกันครับ บางทีแล้วเราอาจจะเจอกับผู้บริหารที่เปลี่ยนมือ ธุรกิจที่เปลี่ยนนโยบาย อันนี้ก็มีผลต่อการมองในเรื่องของกลยุทธ์ของการลงทุนในราคาของหุ้นและตลาดหุ้นก็ได้นะครับ ดังนั้นทุกท่านครับ การที่เราจะถือหุ้นเนี่ยเราต้องมีหลักการของตัวเราเองที่สำคัญนะครับ ว่าวันนี้เรารักหุ้นแต่เราไม่ได้รักในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ นี่คือคำตอบของทางรอดที่สุดสำหรับการอยู่ในวงการตลาดหุ้นเงินปันผลนี้นะครับ